มีคนพูดถึงโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลเยอะเหมือนกันนะคะ วันนี้แอดก็เลยนำคำพูดโค้ชประเทศหนึ่ง เป็นระหว่างการแข่งขันนะ ของโปแลนด์กับเกาหลีใต้ มาให้ทุกคนได้ทราบกันว่าคำพูดของโค้ชเนี่ย เวลาขอเวลานอก แล้วบอกกับนักกีฬาเนี่ย เขาพูดประมาณไหน แล้ววันนี้เดี๋ยวจะพาส่องอันดับของไทยด้วย ในการแข่งขัน 2 นัดแรกนะ วันนี้ทุกทีมพักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูว่า standing เนี่ย อันดับของไทยในกลุ่มเป็นอย่างไร อันดับโลกของไทยเป็นอย่างไร ฟังให้จบนะ ถ้าใครอยากเพิ่มคลิปความเร็วก็เพิ่มได้นะคะ จะได้ฟังอรรถรสแบบเร็วๆเลย สาวไทยแข่งไปแล้ว 2 นัดนะคะ นัดแรกไทยเจอกับเยอรมนีเราแพ้ไป 3 เซตรวด นัดที่ 2 ติดกันเลยไทยเจอสหรัฐอเมริกา เราก็แพ้ไป 3 เซตรวด ณ เวลานี้สาวไทยยังอยู่อันดับที่ 14 เหมือนเดิมนะคะ ก่อนแข่งขันก็อยู่อันดับ 14 นะ ตอนนี้แข่งขันไป 2 นัดก็อยู่อันดับ 14 นะคะ ในนัดแรกเราแพ้เยอรมนีเนี่ย 3-0 เซต คะแนนเราถูกหักไป 5.85 เมื่อวานเราแพ้สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นทีมอันดับ 2 ของโลก คะแนนเราก็ถูกหักน้อยนิดนึงก็คือลบไป 1.72 ณ เวลานี้ก่อนการแข่งขันไทยมีอยู่ 210 คะแนน แข่งไปแล้ว 2 นัด เหลือ 203.37 ค่ะ รั้งอันดับ 14 standing ของแต่ละกลุ่มเป็นแบบนี้ค่ะ แข่งไป 2 นัดนะ ไม่รู้ standing นี้จะเป็น standing ยาวไปตลอดการแข่งขันหรือเปล่านะ เขาเอา 2 ทีมแรกเข้าโอลิมปิกทันทีนะคะ ในกลุ่ม A standing อันดับ 1 คือจีน อันดับ 2 คือเซอร์เบียค่ะ ก็คือยังไม่แพ้ใครเลย กลุ่ม B อันดับแรกบราซิล อันดับที่ 2 ญี่ปุ่น โอ้โห แต่กลุ่มนี้ก็เชื่อเฉือนกันอยู่นะ ญี่ปุ่นกับตุรกีเนี่ย และกลุ่ม C กลุ่มของไทย อันดับแรกคือสหรัฐ อันดับ 2 คืออิตาลี แล้วก็เชื่อเฉือนกับโปแลนด์และเยอรมนีเหมือนกัน คู่ที่น่าจับตานะ เอาในกลุ่ม C ก่อนแล้วกันนะคะ เมื่อวานการแข่งขันเป็นอย่างไรรู้ไหม เกาหลีใต้ได้เซตจากโปแลนด์ เกาหลีใต้ได้เซตมา 1 เซตจากโปแลนด์ และคะแนนการแข่งขันเนี่ย สูสีมาก เป็นคู่ที่แอดอยากเล่าเพราะว่า peak เซตแรกนะ โปแลนด์ชนะเกาหลีใต้ 25-22 คือถ้าเห็นคะแนนแบบนี้มันเรียกได้เลยนะคะว่าแต้มต่อแต้มเลย คิดดูเซตแรก 25-22 เซตที่ 2 เกาหลีใต้กลับมาพลิกชนะโปแลนด์ด้วยคะแนน 26-24 นะคะ และเซตที่ 3 โปแลนด์ก็กลับมาชนะเกาหลีใต้ด้วยสกอร์ 25-21 คือขึ้นเลข 2 หมดเลย แต่เซตที่ 4 เกาหลีใต้คือคงหมดแรงไปแล้ว ก็แพ้ให้โปแลนด์นะคะ 25-9 แต่ถ้าดูคะแนนทั้ง 3 เซตเลยนะ และเกาหลีใต้ก็ได้เซตจากโปแลนด์มา 1 เซต โอ้โห คะแนนแบบ คะแนนสุดๆเลยนะแข่งกับทีมที่หินทีมใหญ่แล้วก็ทีมที่แข็งแกร่งอ่ะโปแลนด์นะเวลานี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแข็งแกร่งและแข่งที่ประเทศเขาด้วยเขาเจ้าบ้านกองเชียร์มาเต็มแต่เกาหลีใต้ทำคะแนนได้ขนาดนี้ โค้ชโปแลนด์โค้ชลาวาลินี่เนี่ยไม่ปล่อยเลยนะ เรียกขอเวลานอกตลอดการแข่งขันที่เกาหลีใต้ทำคะแนนขึ้นมาตีตื้นและใกล้โปแลนด์ถ้าถามว่าเกาหลีใต้แข่งกับโปแลนด์ในครั้งนี้ยากไหมเพราะว่าโค้ชฝั่งโปแลนด์เนี่ยลาวารินี่ก็คือรู้ไส้รู้พุงของเกาหลีใต้หมดแล้วเพราะว่าเคยมาคุมทีมเคยมาเป็นโค้ชให้กับเกาหลีใต้เลยคือแทบจะรู้ไส้รู้พุงไปหมดเลยโปแลนด์ก็เลยได้เปรียบโค้ชโปแลนด์นะตอนเกาหลีใต้เขาทำคะแนนตีตื้นขึ้นมานะคะโค้ชโปแลนด์พูดกับลูกทีมว่าแบบเรารู้เขาหมดแล้วนี่ว่าเขาจะเสิร์ฟยังไง เวลาบอลกลางเบอร์2เขาวนไปเสิร์ฟเขาจะเสิร์ฟแบบ float ก็คือเสิร์ฟปกตินะคะไม่ได้แบบ jump serve อะไรหัวเสาเบอร์13ไปเสิร์ฟเขาจะเสิร์ฟลูกหยอดแต่นี่คือเบอร์97ซึ่งคือคนที่น่ารักน่ารักอะทุกคนโซฟีอะของเกาหลีโค้ชโปแลนด์ก็บอกว่าคนเสิร์ฟดีที่สุดในทีมเกาหลีใต้ คือเบอร์97เขาเสิร์ฟแรงเสิร์ฟเร็วต้องเตรียมรับให้ดีอย่ายืนตั้งท่าแบบนี้โค้ชก็ทำท่าให้ดูนะให้ยืนตั้งท่ารับของบอลเสิร์ฟโซวีแบบนี้เพื่อรับแรงกระแทกเราทำได้นี่คือคำพูดโค้ชโปแลนด์ที่พูดตอนที่เกาหลีใต้ทำคะแนนตีตื้นขึ้นมา คือโค้ชพูดแล้วเห็นภาพเลยว่า เฮ้ยคือนักกีฬาแอดรู้เลยนะเวลานั้นคือแบบ เฮ้ยเราต้องตั้งท่าแบบนี้ว่ะเอ้ยเราตั้งท่าแบบนี้ไม่ได้โค้ชบอกว่าตั้งท่าแบบนี้ไม่ได้เราจะต้องรับยังไงคือมันเหมือนเป็นการแก้เกมที่ถูกจุดไปหมดเลยและมีอีกช่วงหนึ่งนะคะก็คือช่วงที่คะแนนเกาหลีใต้ก็ขึ้นมาตีตื้นใกล้ๆโปแลนด์โค้ชโปแลนด์ก็ ขอเวลานอกเลยค่ะและพูดกับลูกทีมเลยนะว่า นี่เป็นความเห็นความคิดเห็นของผมนะ ผมจะพูดสิ่งที่ผมเห็นว่า ทั้งหมดเนี้ยเป็นปัญหาของคุณอยู่ตอนนี้นั่นก็คือโรซานสกี้คนที่ตีหนักๆเหมือนกัน คือคุณตีแบบไม่มองบล็อกคุณโฟกัสกับการกระโดดตีบอลแก้อย่างเดียวฟังนะ เวลาตีบอลแก้เนี่ยให้มองข้ามบล็อกไป ตีสูงไปลงท้ายคอร์ตแล้วโฟกัสที่ท้ายคอร์ตคุณลองดูโอ้โหนี่คือคำพูดโค้ชโปแลนด์ที่ขอเวลานอกเพื่อแก้เกมให้ลูกทีมฟังแล้วขนลุกนะคือฟังแล้วรู้สึกว่า ถูกจุดไปหมดเลยนักกีฬาเห็นภาพแบบ แค่การตั้งท่ารับบอลเสิร์ฟอะโค้ชยังพูดว่าคุณจะทำมือแบบนี้ไม่ได้คุณต้องทำมือแบบนี้ในการรับบอลของผู้เล่นคนนี้ แต่สุดท้ายโปแลนด์แพ้นะเซตนี้ <laughs> แต่ไม่ใช่แอดกำลังจะบอกว่าเอ้ยโค้ชเขาแบบแก้เกมดีคือถึงแม้จะแพ้ในเซตนี้แต่สุดท้ายเอากลับมาได้ โปแลนด์ชนะเกาหลีใต้ 3-1 เซตนะคะก็ต้องชื่นชมเกาหลีใต้เลยนะ ในแมตช์นี้นะคะ ช่วงหลังๆนี้เกาหลีใต้เริ่มกลับมาพีคเหมือนกำลังที่จะกลับมาพีคอีกครั้งแล้วนะเผลอๆถ้าเกาหลีใต้ฟอร์มแบบนี้นะกับไทยนี่ก็ น่ากลัวอยู่นะทุกคนก็ณเวลานี้นะคะก็ไทยอยู่อันดับที่14รั้งอันดับ14นะมี 203.37 นะคะถูกหักลบจากเยอรมนีไป 5.85 เลยนะแล้วก็แพ้สหรัฐลบไป 1.72 นะคะ มี 203 standing นะเวลานี้กลุ่ม C กลุ่มของไทยก็คือ สหรัฐกับอิตาลีอยู่2อันดับแรกไทยอยู่อันดับ7ใน8อันดับนี้นะคะเชียร์กันต่อไปเลยนะคะเพราะว่าเราก็แข่งกับทีมระดับโลกอันดับใหญ่ๆทั้งนั้นถือว่า สาวไทยก็ทำให้เต็มที่ก็พอนะวันนี้หยุดพัก1วันนะคะของทุกทีมเลยเว้น1วันพัก1วันแล้ววันพรุ่งนี้ไปเจอกันนะคะพรุ่งนี้ก็ถือว่าสำคัญสำหรับสาวไทยมากๆเหมือนเป็นทีมที่สาวไทยก็เคยมีโอกาสที่จะชนะมาแล้วนะก็คือไทยจะเจอกับอิตาลีนะคะวันอังคารที่19 1 ทุ่มครึ่งไทยเจออิตาลีถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ใครไม่สามารถดูทางทีวีได้ก็โหลดแอปพลิเคชัน AIS Play แล้วก็มันก็จะขึ้นแถบใหญ่ๆตรงนั้นก็กดคลิกดูได้เลยนะคะดูแบบดูทีวีช่อง Workpoint ได้เลยนี่ก็เป็นเรื่องที่อยากนำมาเล่าให้แฟนๆได้รับทราบรับฟังกันเล็กน้อยนะคะในการแข่งขันโอลิมปิกรอบคัดเลือกนี้ก็คือไทยตอนนี้ทำผลงานไปแบบนี้แล้วนะคะรั้งอันดับที่14แพ้เยอรมนีแพ้สหรัฐไป2นัดรวดเลยนะแล้วก็แพ้แบบ3เซตรวดด้วยแล้วก็นำคำพูดของโค้ชโปแลนด์มาที่เราก็จะได้เจอเหมือนกันเราจะได้แข่งกับโปแลนด์เหมือนกันแล้วเราก็จะได้แข่งกับเกาหลีใต้เหมือนกันนะคะก็โค้ชเขาพูดแก้เกมแบบนั้นส่วนเกาหลีใต้ก็ได้เซตจากโปแลนด์ด้วยถือว่าเป็นทีมที่ต้องระวังทั้งคู่เลยอ่ะแฟนๆรู้สึกอย่างไรบ้างโค้ชโปแลนด์เขาแก้เกมแบบนั้นนะคะเขาบอกลูกทีมว่าเขาต้องทำท่าแบบนี้ในการรับลูกต้อง อย่าทำท่าแบบนี้นะเวลารับลูกของคนนี้โค้ชโปแลนด์พูดว่าเรารู้เขาหมดทุกอย่างแล้วทำไมเราถึงยังทำแบบนี้คือเป็นการแก้เกมที่เขาบอกจุดได้ตรงหมดเลยนะคะถือว่าน่าสนใจโค้ชโปแลนด์แล้วก็ทำทีมขึ้นมาได้ดีขึ้นเรื่อยๆทุกคนเล่าสู่กันฟังหน่อยเกาหลีใต้ได้เซตโปแลนด์แล้วเราจะได้เซตโปแลนด์สัก1เซตไหม อ่ะเราสู่กันฟังเรื่องนี้หน่อยนะคะนำเรื่องข่าวสารวอลเลย์บอลตอนนี้มาเล่าให้ทุกคนทราบบ้างนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์นะ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ แล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ในการลุยศึกโอลิมปิกรอบคัดเลือกนี้นะคะ เราจะเจอกับอิตาลีวันอังคารที่ 19 กันยายน 1 ทุ่มครึ่งค่ะแอดมีเพจ Facebook ใหม่นะคะ ชื่อว่าเพลินวอลเลย์บอลฝากไปกดติดตามพูดคุยกันได้นะคะ เพราะว่าใน Facebook ก็จะอัปเดตแบบคำพูดทันท่วงทีเลยที่แบบแอดอยากบอกอะไรใครบอกลิงก์ถ่ายทอดสด พิมพ์บอกอะไรก็จะบอกใน Facebook เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ